ทำไมร่างกายเราถึงมีไฟฟ้า ถ้ามีใครบอกคุณว่า ร่างกายของเรามีไฟฟ้าอยู่ตลอดเวลา คุณอาจจะขำแล้วตอบว่า พูดเล่นหรือเปล่า ฉันไม่ได้เสียบปลั๊กนะ แต่ความจริงก็คือ ในทุกวินาทีที่คุณหายใจ คิด หรือแม้แต่หลับอยู่ เศษเสี้ยวเล็กๆของพลังงานไฟฟ้ากำลังแล่นอยู่ทั่วร่างกายคุณ มันคือพลังที่ทำให้คุณมีชีวิต ไฟฟ้าในร่างกายไม่ใช่เรื่องเวทมนต์ แต่คือกลไกทางชีวเคมีที่ซับซ้อนและน่าทึ่งสุดๆ หัวใจคุณเต้นได้เพราะไฟฟ้า สมองคุณสื่อสารได้เพราะไฟฟ้า และกล้ามเนื้อคุณขยับได้ก็เพราะไฟฟ้า ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นโดยที่คุณไม่ต้องเสียบปลั๊กหรือพึ่งพลังงานจากข้างนอกเลยแม้แต่น้อย แล้วไฟฟ้านี้มาจากไหนกันแน่ คำตอบสั้นๆก็คือ จากเคมีของร่างกายเอง ภายในร่างกายของเรามีอนุภาคเล็กๆ ที่มีประจุไฟฟ้าเรียกว่าไอออน เช่น โซเดียม Na บวก โพแทสเซียม K บวก แคลเซียม Ca 2บวก และคลอไรด์ Cl ลบ ทุกเซลล์ในร่างกายทำหน้าที่เหมือนถ่านไฟฉายจิ๋ว มันจะเก็บประจุบางส่วนไว้ข้างใน แล้วผลักบางส่วนออกไปข้างนอกทำให้เกิดความต่างศักย์ไฟฟ้า ระหว่างสองฝั่งของผนังเซลล์ พอเซลล์ต้องการส่งสัญญาณ มันจะเปิดประตูให้ไอออนเหล่านี้ไหลผ่านเข้าออก ความต่างศักย์ที่เปลี่ยนไปจะกลายเป็นกระแสไฟฟ้าที่วิ่งต่อเนื่องจากเซลล์หนึ่งไปอีกเซลล์หนึ่ง นี่คือพื้นฐานของระบบประสาททั้งหมด เมื่อสมองต้องการให้คุณยกมือขึ้น มันไม่ได้ส่งคำสั่งด้วยคำพูด แต่มันส่งสัญญาณไฟฟ้าผ่านเส้นประสาทจากสมองลงไปที่แขน กระแสเล็กๆ นี้เดินทางเร็วมาก จนคุณแทบไม่รู้ตัวว่ามันเกิดขึ้น และสิ่งมหัศจรรย์ก็คือ กระแสไฟฟ้าเหล่านี้เกิดขึ้นนับล้านล้านครั้งต่อวินาที ในร่างกายของคุณ โดยที่คุณไม่รู้เลยว่า คุณคือสิ่งมีชีวิตที่มีไฟอยู่ในตัว สมองของคุณคือศูนย์กลางของพลังงานไฟฟ้า ในสมองมีเซลล์ประสาทหรือนิวรอนประมาณ 86,000 ล้านเซลล์ และแต่ละเซลล์สามารถปล่อยสัญญาณไฟฟ้าได้หลายร้อยครั้งต่อวินาที รวมกันแล้วมีประกายไฟชีวภาพนับล้านล้านครั้งเกิดขึ้นในทุกวินาทีที่คุณมีชีวิตอยู่ ถ้าเราสามารถเก็บพลังเหล่านี้ออกมาได้จริง ๆ มันอาจจะจุดหลอดไฟได้ แต่แน่นอนมันไม่ได้มีไว้สำหรับหลอดไฟ มันมีไว้สำหรับชีวิต หัวใจของคุณเองก็เป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าตามธรรมชาติ ในหัวใจมีจุดหนึ่งชื่อว่า SA node หรือโหนดไซโนเอเทรียน ซึ่งทำหน้าที่เหมือนเครื่องตั้งจังหวะไฟฟ้าหรือ pacemaker ของหัวใจ มันจะส่งสัญญาณไฟฟ้าเป็นจังหวะไปยังกล้ามเนื้อหัวใจทำให้หัวใจหดและคลายตัวอย่างสม่ำเสมอ ทุกการเต้นของหัวใจคุณคือการส่งสัญญาณไฟฟ้าของร่างกาย ไม่ต้องใช้ถ่าน ไม่ต้องเสียบปลั๊ก แต่เต้นได้เพราะธรรมชาติสร้างวงจรนี้มาให้ ไฟฟ้ายังอยู่ในทุกประสาทสัมผัสของเราอีก เวลาแสงตกกระทบตา ดวงตาจะเปลี่ยนพลังงานแสงเป็นสัญญาณไฟฟ้า แล้วส่งไปยังสมองให้ตีความเป็นภาพ เวลาเสียงผ่านเข้าในหู คลื่นเสียงจะถูกเปลี่ยนเป็นสัญญาณไฟฟ้าในหูชั้นใน แล้วส่งต่อให้สมองแปลออกมาเป็นเสียงเพลงหรือเสียงพูด แม้แต่ความเจ็บปวดที่คุณรู้สึกเวลาโดนของร้อน ก็เป็นสัญญาณไฟฟ้าที่วิ่งจากปลายนิ้วขึ้นไปบอกสมองว่า เฮ้ เจ็บแล้วนะ รีบเอามือออกสิ พูดได้เลยว่าทุกอย่างในชีวิตคุณคือไฟฟ้า สิ่งที่คุณเห็น สิ่งที่คุณได้ยิน และสิ่งที่คุณรู้สึก ล้วนแปลออกมาได้ว่า นี่คือสัญญาณไฟฟ้าที่สมองของคุณตีความ เราไม่ได้เป็นแค่สิ่งมีชีวิตที่หายใจได้ แต่คือวงจรไฟฟ้าขนาดย่อมที่ซับซ้อนและแม่นยำที่สุดในโลก แต่ระบบนี้บอบบางมาก แค่ระดับไอออนในร่างกายเสียสมดุลนิดหน่อย เช่น โซเดียม หรือโพแทสเซียมต่ำเกินไป ระบบสื่อสารของร่างกายก็เริ่มรวน คุณอาจเกิดอาการกล้ามเนื้อกระตุก หัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือแม้แต่ชักได้ นี่แหละครับเหตุผลว่าทำไมเกลือแร่หรืออิเล็กโทรไลต์ถึงสำคัญนัก เพราะมันคือแม่แร่ธาตุที่ช่วยให้ไฟฟ้าในตัวเราทำงานได้อย่างราบรื่น เครื่องมือทางการแพทย์หลายอย่างที่คุณเห็น เช่น ECG หรือ EEG ก็ทำงานโดยอ่านคลื่นไฟฟ้าในร่างกายของเรานั่นเอง เส้นกราฟที่เห็นบนจอคอมพิวเตอร์นั่นไม่ใช่ตัวเลขธรรมดา แต่มันคือลายเซ็นทางไฟฟ้าของชีวิตเรา แต่ละเส้นบอกจังหวะการเต้นของหัวใจ และจังหวะของคลื่นสมองในขณะนั้นได้อย่างละเอียด ที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือ ไฟฟ้าในร่างกายไม่ได้เพียงแต่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ แต่มันยังช่วยให้เราซ่อมแซมตัวเองได้ด้วย เวลาเราโดนบาดหรือแผลเปิด ร่างกายจะสร้างสนามไฟฟ้าเล็กๆ รอบบริเวณแผล สนามนี้จะคอยดึงดูดเซลล์ที่ทำหน้าที่ซ่อมแซมเนื้อเยื่อให้เคลื่อนตัวมาที่จุดนั้น เหมือนมีแรงดึงดูดแบบ GPS ภายในตัวเอง นักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจัง เพื่อใช้ไฟฟ้าในร่างกายช่วยฟื้นฟูแผลและสร้างเนื้อเยื่อใหม่ เพราะไฟฟ้าของเราไม่ได้แค่ทำให้เรามีชีวิต แต่มันยังทำให้เราฟื้นได้ ทีนี้คุณอาจสงสัยว่า แล้วไฟฟ้าในร่างกายเรามันหมดได้ไหมคำตอบคือ ไม่ ตราบใดที่ร่างกายยังมีอาหาร น้ำ และแร่ธาตุ เพราะอาหารที่เรากินเข้าไปจะถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานให้เซลล์ใช้ในการรักษาความต่างศักย์ของไฟฟ้า เรียกได้ว่าทุกมื้อที่เรากินคือการชาร์จแบตให้ร่างกายนั่นเอง ถ้าวันไหนคุณรู้สึกเหนื่อย อ่อนแรง หรือไม่มีแรง นั่นแหละครับ คือสัญญาณที่ว่าร่างกายของคุณไฟตกแล้ว ต้องรีบเติมพลังกลับเข้าไป ที่น่าทึ่งกว่านั้น อารมณ์ของเราก็เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าเหมือนกัน ตอนคุณดีใจ กลัว หรือเศร้า สมองของคุณจะเปลี่ยนรูปแบบคลื่นไฟฟ้าทันที นักวิทยาศาสตร์สามารถใช้เครื่องมืออ่านออกได้ว่าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกแบบไหน จากสัญญาณไฟฟ้าในสมองของคุณ พูดง่าย ๆ คือ ความรู้สึกของคุณมีลายเซ็นไฟฟ้าเฉพาะตัว แม้แต่ความทรงจำของคุณก็เป็นผลของไฟฟ้า ทุกครั้งที่คุณนึกถึงเหตุการณ์เก่าๆ สมองจะปล่อยกระแสไฟฟ้าผ่านเส้นทางเดิมของเซลล์ประสาทที่เคยถูกใช้ นั่นหมายความว่า ความทรงจำก็คือกระแสไฟฟ้าที่วิ่งตามเส้นทางแห่งอดีตในสมองของคุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อมีใครบอกว่ามนุษย์เป็นแค่เนื้อกับเลือด คุณสามารถบอกได้เลยว่า ไม่ใช่หรอก เราคือสิ่งมีชีวิตที่มีไฟฟ้าไหลอยู่ในทุกวินาทีของชีวิต ไฟฟ้าที่ไม่ใช่จากสายไฟหรือแบตเตอรี่ แต่มาจากธรรมชาติที่ออกแบบเราให้เป็นวงจรแห่งชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่สุด ทุกลมหายใจ ทุกการเต้นของหัวใจ และทุกความคิดที่คุณมี คือการแสดงออกของพลังไฟฟ้าที่ธรรมชาติมอบให้ และบางทีมันอาจเป็นพลังลับที่ทำให้เราทุกคนมีชีวิต อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจ รู้ไว้ใช้จริงไว้ด้วยนะครับ เพราะอยากให้คุณรู้ว่าทุกชีวิตบนโลกนี้มีไฟอยู่ในตัว